สำหรับท่านที่บันทึกคลิปวิดีโอมาแล้ว แต่ว่าเสียงนั้นมันเบาไป แนะนำ ให้ปรับคลื่นเสียงนั้นให้สูงโดยเฉลี่ยประมาณ 75-80% ของแทร็ก อย่างในตัวอย่างนี้โดยเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 75-80% คือถ้าเกิดดังในระดับนี้เนี่ย ถือว่าเสียงใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเบา ต่ำกว่านี้เสียงมันจะเบา เวลาอัพไปที่ YouTube เนี่ยบางทีมันจะไม่ค่อยดังนัก ถึงแม้ว่า เร่งสุดแล้วก็ เสียงยังคงเบาอยู่ ดังนั้นแนะนำให้ปรับ คลื่นเสียงโดยเฉลี่ยให้อยู่ที่ประมาณ 75 หรือว่า 80 การปรับคลื่นเสียงนั้นแนะนำให้ตัดเสียงรบกวนก่อน โดยการคลิกไปที่ แท็บ Audio จากนั้นก็คลิกไปที่ Volume Up หรือจะ เบาเสียงลงก็คลิกไปที่ Volume Down อีกแบบหนึ่งก็คือการ ที่เอาเมาส์ไป วางไว้ตรงกลางจนมันมีลูกศรชี้ขึ้นลง จากนั้นก็คลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นลง หลังจากที่ปรับเสร็จแล้ว เราก็เล่นดู ว่าเสียงนั้นมันดัง พอกับที่เราต้องการไหม ในส่วนของการตัดเสียงรบกวนนั้นก็คลิกไปที่ Enable Noise Removal หลังจากตัดเสียงรบกวนแล้ว ก็ลองเล่นดู เสียงที่ตัดเสียงรบกวนแล้วมันจะมี คลื่นเสียงเป็นสีส้มๆอย่างนี้ แต่เมื่อคลิกไปที่ คลิปบิน คลื่นสีส้มนั้นก็ยังคงอยู่ จากนั้นก็ลองเล่นดู เมื่อระดับเสียง ตรงกับความต้องการแล้วต่อไปเมื่อ อัพไปที่ YouTube หรือว่านำไปเปิดเสียงก็จะดังชัดเจนดี ในกรณีที่ อัดคลิปมาแล้วเนี่ยเสียงมันเบาหรือว่า ปรับแต่งไม่ขึ้นแล้ว แนะนำ ให้ ไป อัดเสียงมาใหม่ โดยอาจจะเป็นการอัดจาก แท็บ More แล้วก็เลือกไปที่ Voice Narration แล้วก็ทำการบันทึกเสียงใหม่ หรือไม่ก็ไปใช้ โปรแกรม Audacity บันทึกเสียง เมื่อบันทึกเสียงเสร็จแล้วเราก็มาตัดต่อในไทม์ไลน์อีกทีหนึ่ง เพื่อให้คุณภาพเสียงนั้นดีขึ้นกว่าเก่า